สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม LINE Gundam Wars กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มกาชาที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ และตัวเกมก็ยังมีการอัปเดตใหม่ๆมาเยอะนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นกันที่การเปิดกาชาใหม่นะ ก็จะเป็น unit ใหม่ร่วมศึกกับท่าไม้ตายเอทเลยนะ ก็จะเป็น 4 ดาวประเภทก่อกวน จะเป็น Moon Gundam นะ 4 ดาวก่อกวน Moon Gundam จะไม่ถูกใส่ในกาชาหลังจากกาชาอีเวนต์จบ ถ้าได้พิมพ์เขียว ท่าไม้ตายเอทจะถูกแลกเป็น EN ของ mobile suit ที่เกี่ยวข้อง100ถังแทน ถ้าเราได้ซ้ำนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ว่าตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะ ถ้าเราไม่ได้เราก็จะได้ท่าไม้ตายเอทนะ แล้วก็ตัวเกมไม่ได้มีแค่กาชา Moon Gundam เพียงอย่างเดียวนะ ก็จะมีกาชาสเต็ปอัพซึ่งผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่ค่อนข้างจะเยอะนะ จะเป็นกาชาในแบบ 6 step นะ แล้วก็จะมีตัว mobile suit ที่มาเข้าร่วมด้วยถึง 3 ตัวนะ น่าจะเป็นครั้งแรกของเกมนะ จะเป็นซีรีส์ Advanced Offset นะ น่าจะประมาณเนี้ยนะ ก็จะมี step ที่ 1 ก็จะมีของแถมเป็นเหรียญ 5,000 เหรียญนะ แล้วก็จะมี step ที่ 4 จะมีถัง EN อเนกประสงค์นะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลของถัง EN อเนกประสงค์กันต่อนะ ส่วน step ที่ 6 ก็จะได้ตั๋วแถมในแบบ 4 ดาวนะ ก็น่าสนใจว่าถัง EN อเนกประสงค์เนี่ย ใน step ที่ 4 เนี่ยได้เท่าไหร่ แล้วก็ตั๋วแถมใน step ที่ 6 เนี่ยได้เท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของเกมที่เสนอมาในแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันของตรงนี้กันก่อนนะ ครับในตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของข้อมูลกาชาซีรีส์สเต็ปอัพที่มีของแถมที่เราดูกันไปเมื่อครู่นี้นะ ก็เขาจะอธิบายว่า step จะมีทั้งหมด 6 step นะ แล้วก็ถ้าถึง step ที่ 6 จะได้เลือก unit ที่ต้องการจะเป็นตั๋วแถม 4 ดาว สามารถเลือก unit 1 ตัวตามต้องการจากรายการได้ เนี่ยเขาจะบอกว่า step ที่ 1 ใช้ไป 10 เม็ดได้เหรียญ 5,000 แล้วก็ step ที่ 2 ใช้ไป 30 เม็ดจะได้ unit 3 ดาวขึ้นไป 1 ตัวแน่นอน step ที่ 3 4 ครั้งต่อเนื่อง 40 เพชร ก็จะได้รับ unit 3 ดาวขึ้นไป 1 ตัวแน่นอน แล้วก็ 4 ดาวจะเพิ่มเป็น 8% ส่วน step ที่ 4 จะเป็น 5 ครั้งต่อเนื่อง 50 เม็ดก็จะเป็นถัง EN อเนกประสงค์ ซึ่งได้มาถึง 100 ถังเลยนะ ผมมองว่า step ที่ 5 เนี่ย ไม่ใช่ step ที่ 4 แต่ว่าเป็นแบบ 5 ครั้งต่อเนื่องเนี่ย ค่อนข้างจะดีอยู่นะ แต่ว่า ก็จะต้องใช้เพชรไปจำนวนถึง 130 เม็ดนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ สำหรับ เพชร 130 เม็ดเนี่ย แต่ว่าเกรด 4 ดาวก็จะเพิ่มเป็น 8% แล้วนะ ถ้าเป็น step ที่ 3 แต่ว่า step ที่ 4 เขาไม่ได้บอกนะว่า เป็นเท่าไหร่นะ แต่เราอาจจะย้อนไปดูที่กาชากันอีกทีนะ แต่ว่าตอนนี้เราอธิบายถึง step ที่ 5 ก็จะเป็น 50 เม็ดเหมือนกันนะ จะได้เป็น unit 3 ดาวขึ้นไป 1 ตัวแน่นอน แล้วก็ 4 ดาวเพิ่มเป็น 10% ส่วน step ที่ 6 step สุดท้ายจะเป็น 5 ครั้งต่อเนื่องใช้เพชร 50 เม็ด โอ้ใช้แค่ 50 เม็ดนะ ก็จะได้รับตั๋วแถม 4 ดาว แล้วก็ 4 ดาวจะเพิ่มเป็น 12% นะ ตัวที่มีในกาชานี้ก็จะมี กันดั้ม TR1 เฮเซรัสนะ ตัวนี้จริงๆผมก็มีไปแล้วนะ เป็นสายฟื้นฟูสนับสนุนนะ ก็จะเป็นท่าไม้ตายฟื้นฟูพรรคพวกทั้งหมด และมีโอกาสเพิ่มพลังโจมตีลำแสงบีมและธาตุวัตถุ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น กันดั้ม TR6 ไฮเซน เทรทูรัส จะเป็น 4 ดาวประเภทโจมตีท่าไม้ตายกระหน่ำยิงนะ unit แนวหลังเชี่ยวชาญการโจมตีลำแสงบีม เพิ่มความเสียหายใส่วัตถุ ใส่ศัตรูประเภทโจมตีและสนับสนุน ส่วนตัวสุดท้ายเป็นตัวที่เก่ามากนะ ก็จะเป็นกันดั้ม TR6 วอนวอตนะ ก็จะเป็น 4 ดาวประเภทรอบด้าน เป็นท่าไม้ตาย Shield Boost Rifle ยิงต่อเนื่อง สร้างความเสียหายอย่างรุนแรง ใส่ศัตรูประเภทสนับสนุนในแนวหลัง เมื่อเริ่มต่อสู้ ซึ่งผมมองว่า 3 ตัวเนี้ย จริงๆก็ไม่ได้ดีมากมายนะ แล้วก็ ยังไม่มีตัวไหนที่เป็น ตัวที่มีท่าไม้ตายเอดหรือว่า มีการปรับปรุงความสามารถใส่ตัวละครประกอบได้ release เนี่ยก็ยังไม่มีนะ ก็ ถือว่าเป็นตัวธรรมดาทั่วไปนะ ไม่ใช่ตัว step up นะพวกเนี้ย เป็นตัวที่มาจากกาชาธรรมดามาก่อนนะ ก็ผมสามารถสุ่มจากตั๋วได้มาแล้วก็คือตัว TR1 h e s e r u s เนี่ยนะ ก็จะขาดเพียงแค่ตัว TR6 ตัวเดียวเท่านั้นนะ ในส่วนของตัวเนี้ยนะ แล้วเขาก็จะบอกว่าตั๋วแถมเนี่ยเป็นสีเขียวๆนะที่จะเห็นอยู่ที่ตัวอักษรน่ะ เมื่อใช้ตั๋วของแถมที่ได้มาจะเลือก unit ที่อยู่ในกาชา Pick Up ตอนที่ได้รับตั๋วมา ซึ่งผมมองว่าตั๋วเนี่ยน่าจะเลือกได้เพียงแค่ 3 ตัวที่เราเห็นอยู่นะเนี่ยนะ ตัวอื่นไม่น่าจะเลือกได้นะ แล้วก็จะมีบอกว่ากาชานี้จะสุ่มได้ step ละ 1 ครั้ง โอเค หลังจาก step สุดท้ายแล้วจะกลับมา step แรก โอ้ก็คือหมุนได้มากสุดถึง 5 ครั้ง ก็คือวนสามารถวนกาชานี้ได้เหมือนกันนะ ไม่มี unit รองรับใน step 1 และ step 4 และ step 6ก็ไม่ค่อยจะดีนะตรงเนี้ย แล้วก็กรุณาตรวจสอบโอกาสการได้ในแต่ละ step ดูรายละเอียดของแต่ละ step ได้ที่ข้อมูลของ step กาชานี้เป็นคนละอันกับกาชา unit ไม่สามารถใช้ตั๋วกาชาหรือสิทธิ์ฟรี 1 ครั้งทุก 5 วันในการหมุนได้ อ๋อ ก็คือใช้สิทธิ์นั้นไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ สำหรับข้อมูลอื่นๆก็ดูนาดูที่รายละเอียดกาชานะ ก็ข้อมูลคร่าวๆของกาชาน่าจะมีเท่านี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในส่วนของข้อมูลของซีรีส์ Pick Up Gacha Step Up มีของแถมในแบบที่เราจะมาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์ในแต่ละ step เป็นยังไงนะ ในส่วนของ step ที่ 1 เนี่ย ก็เกรด4ดาวจะเป็น 6% นะ ผมจะพูดเฉพาะเกรด4ดาวแล้วกันนะ เพราะว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่สุดนะ ส่วน step ที่ 2 เนี่ย ก็จะเป็น 6% เหมือนกันนะ step ที่ 3 จะเป็น 8% นะ แล้วก็ step ที่ 4 ก็จะเป็น 8% นะ ก็คือถ้า step ไหนเขาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้แล้วเนี่ย step ต่อมาก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ step ที่ 5 จะเป็น 10% แล้วนะ แล้วก็ step สุดท้าย step ที่ 6 จะเป็น 12% นะ ซึ่งถือว่าเยอะนะ 12% นี่คือน่าจะ max สุดของกาชาในเกม Gundam Wars นะก็คือ 12% ก็จะบอกเพิ่มเติมนะว่า mobile suit ที่ซ้ำจะเปลี่ยนเป็นพิมพ์เขียว 10 ใบ มีโอกาสได้รับ mobile suit ซ้ำจากการสุ่มกาชา อันนี้ก็แน่นอนนะ แล้วก็มีตัวอื่นมาผสมด้วยแน่นอนนะ ดูแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ถ้าเกรด4ดาวไม่มีตัวอื่นมาผสมนะ คือถ้าเราสุ่มกาชาเนี่ย แล้วได้4ดาวจะเป็น 3 ตัวนี้เท่านั้นนะ ก็คือ TR1 TR6 2 ตัวที่เหลือเนี่ยนะ ก็คืออย่างนี้ถือว่าดีนะสำหรับคนจะสะสม 3 ตัวเนี่ยนะเพราะว่าจะไม่มีตัวอื่นมาร่วมด้วยนะ แล้วก็บอกว่าคุณต้องเคลียร์ stage 3ก่อนจะสุ่มกาชาได้ พิมพ์เขียว mobile suit ที่ได้รับจากการสุ่มกาชาอาจถูกเพิ่มเข้ามาในภารกิจเนื้อเรื่อง ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าไม่ดีนะ ก็คือ 3 ตัวเนี่ย ที่เราสุ่มจากกาชาเนี่ย มีโอกาสไปอยู่ในโหมดเนื้อเรื่องได้นะ ซึ่งเราสามารถหาพิมพ์เขียวได้ในแต่ละวันอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าก็ไม่รู้เขาจะใส่มาในโหมดเนื้อเรื่องเมื่อไหร่นะ เพราะว่าถ้าใส่เข้ามาเนี่ย คนจะไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องแล้วปั๊ม3ตัวนี้ขึ้นมาแน่นอนนะ mobile suit ที่ใส่เพิ่มเข้ามาใหม่ จะถูกใส่เพิ่มในกาชา mobile suit หลังจบอีเวนต์แล้ว นี่ก็คือ 3 ตัวนี้จะมีอยู่ในกาชา mobile suit ธรรมดาอีกแน่นอนนะ แล้วก็การทดลองฟรี1ครั้งจะหมดอายุหลังผ่านไป 5 วัน อัตราส่วนแต่ละอันแสดงค่าทศนิยมถึง 4 หลักโดยปัดเศษ4ทิ้งทำให้ค่ารวมอาจไม่เป็น 100% ในบางกรณี อันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจได้นะว่าเขาอาจจะเผื่อไว้เผื่อว่าเปอร์เซ็นต์มันจะรวมได้ไม่ได้ 100% นะ รายละเอียดของกาชา step up step ต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของ กาชา Moon Gundam นี้นะว่ารายละเอียดของกาชาเนี่ยเป็นยังไงนะ เท่าที่ผมดูเบื้องต้นนะก็คือกาชาเนี่ย น่าจะออกได้ยากนะเขาบอกว่าเป็นกาชา Event War เฉลิมฉลองยอดดาวน์โหลด 5 ล้านนะ ก็จะเป็นเกรด4ดาวเพียงแค่ 6% นะซึ่งคือเกรดที่น้อยที่สุด ของเกมเลยนะ แล้วก็จะมีตัวต่างๆมาผสมด้วยเยอะเลย น่าจะเยอะมากอ่ะจะเป็นตัวละ 0.3% นะ แต่ว่าถือว่ามาค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แล้วในส่วนของตัว Moon Gundam ก็จะเพิ่มมาเป็น 3% เท่านั้นนะ จะเป็น4ดาวก่อกวน Moon Gundam แล้วก็จะได้ท่าไม้ตายเอทของ4ดาวก่อกวน Moon Gundam จะเป็นท่าไซโคเพจ โจมตีรุนแรงต่อเนื่อง เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าตัวเนี้ย รายละเอียดของตัว Mobile Suit เนี่ยมันเป็นยังไงนะ ก็ตัวของ Moon Gundam นะจะเป็นตัว ที่อยู่ในแนวหลังนะ ก็จะมีค่า HP อยู่ที่ 31,041 ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็จะมีพลังโจมตี 1,962 ซึ่งก็น้อยนะแล้วก็พลังป้องกันจะอยู่ที่ 2,871 ก็ เยอะนะพลังป้องกันถือว่าเยอะถือว่าเป็นแนวหลังที่น่าจะ ยืนได้ดีนะเท่าที่ผมมอง เขาจะชำนาญการโจมตีด้วยธาตุวัตถุ ก็จะมีท่าไซโคเพตนะโจมตีรุนแรงต่อเนื่อง แล้วก็จะโจมตีแบบพื้นที่จะมีท่าไซโคเพตทะลวงด้วยนะ แล้วก็ลดค่าพลังป้องกันลำแสงบีมแล้วก็ธาตุวัตถุของศัตรู ไม่สามารถโจมตีระยะประชิดได้ ไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้แล้วก็ใช้ skill ไม่ได้นะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ท่าไซโคเพตนะ ก็จะโจมตีแนวหลังด้วยแล้วก็ ไซโคเพตโจมตีแนวหน้าก็มี แล้วก็จะเป็นการก่อกวน การต่อสู้นะ มีท่าไซโคเพตเส้นตรงด้วยนะ ก็จริงๆตัวเนี้ยถือว่าน่าจะเข้ากับทีมผมได้ดีนะแต่ว่า อย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าจอนะคือ ตอนเนี้ยเพชรผมมีอยู่80เม็ดเนี่ย ผมก็จะมากดกาชานี้นะแบบ10เม็ดนะเพราะว่า กาชาเนี่ยเท่าที่ผมมองคือ11ครั้งต่อเนื่องเนี่ย เขาไม่ได้การันตีว่ามีของแถมหรืออะไร มาเสริมเติมแต่งอะไรนะก็จะ ได้เพียงแค่เพิ่มตัว Mobile Suit ที่เราจะสุ่มได้เพิ่มมาเพียงแค่1ครั้งนะ สำหรับ100เพชรเนี่ย ผมก็เลยมองว่าผมจะไม่สุ่มแบบ100เพชรนะผมจะสุ่มแบบ1ครั้ง10เพชรนะ ก็จะสุ่มกาชานี้นะ แต่อย่างที่ผมเกริ่นไปก็คือผมจะไม่แค่สุ่มกาชานี้เพียงกาชาเดียวนะผมจะสุ่มกาชานี้ด้วยนะ ก็คือกาชา Step Up เนี่ย ผมน่าจะสุ่มได้ประมาณ step ที่1แล้วก็ step ที่2นะ แต่ผมก็ต้องดูผลงานกันว่ากาชา2อันที่เราพูดถึงไปเนี่ย ทั้ง Moon Gundam แล้วก็กาชา Step Up อันใหม่อันเนี้ย อันไหนมันผลงานดีกว่ากันนะ แล้วก็จะสุ่มกาชานั้นนะ แต่ว่าเช่นเคยนะ เราก็จะสุ่ม กันที่ตั๋วกาชากันก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะมี ตั๋วกาชา3ดาวขึ้นไปอยู่4ใบ แล้วก็ตั๋วกาชา4ดาวขึ้นไป1ใบ แล้วก็ตั๋วซุปเปอร์กาชา4ดาวขึ้นไปอีก1ใบนะ เราจะทำการสุ่มกันเลยนะครับ โอ้โห ใบแรกได้แบบ3ดาวนะ เป็นตัวคูเบเล่ Mass Product Type ก็ถือว่าเปิดหัว <laughs> ตัวแรกได้ไม่ค่อยจะดีนะ ต่อมาแล้วก็จะสุ่มกันใบที่2เลยนะ โอ้โห ได้แบบ3ดาวอีกแล้ว ตัวเดิมด้วย คูเบเล่ Mass Product Type โอ้โห ต่อมาจะเป็นใบที่3ของเราแล้วนะ โอ้โห 3ดาวหมดเลย เป็นกันดั้มแซนล็อก ก็ถือว่า ตั๋วกาชาผมก็ยังไม่เคยเปิด แบบ3ดาวขึ้นไปแล้วได้3ดาวทั้งหมดนะ ตอนนี้ก็มีสิทธิ์แล้วนะ ถ้าใครติดตามช่องผมนะ ก็คือเดือนที่แล้วผมสุ่มกาชาได้ไม่ค่อยดีนะ โอ้โห เดือนนี้ก็ ยังสุ่มได้ไม่ค่อยดีนะ คราวที่แล้วนะ น่าจะไม่ใช่เดือนที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ แต่คราวที่แล้วผมสุ่มได้ไม่ดีเลยนะ แต่ตอนเนี้ยเราจะได้ของดีแน่นอนนะ ก็คือจะเป็น ตั๋วกาชา4ดาวขึ้นไปแน่นอนนะ ก็ได้4ดาวแน่นอนนะ แต่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ อ๋อ เดี๋ยวดูกันก่อนว่าจะได้ตัวอะไรนะ เพราะว่า ตั๋วเนี่ยมันได้4ดาวแน่นอนนะ โอ้โห เป็น Double Zeta Gundam ก็ เป็นตัวเก่ามากนะ แต่ผมจริงๆก็ไม่ค่อยได้นะตัวเนี้ย ต่อไปอันสุดท้ายจะเป็นตั๋วซุปเปอร์กาชา4ดาวขึ้นไปแน่นอนนะ เราจะมาดูกันนะว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ อันนี้มีสิทธิ์ได้รับตัว limited ด้วยนะ แต่ว่าผมก็เพิ่งเคยได้ตัว limited ไปเพียงแค่ตัวเดียวนะ แล้วก็เป็นตัวที่ผมเคยได้มาแล้วนะ ก็คือเซต้ากันดั้มไบโอเซนเซอร์นะ มันก็เลยเป็น พิมพ์เขียว อเนกประสงค์ธรรมดานะ ผมได้เป็นตัวสไตล์ฟรีดอม แต่ว่าเป็น ตัวเวอร์ชั่นแรกนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีนะ ก็ถือว่าคราวนี้เราสุ่มตั๋วได้ไม่ดีนะ ถ้าเป็นสไตล์ฟรีดอมเวอร์ชั่นใหม่มันก็จะดีนะ แต่ว่าได้เวอร์ชั่นเก่ามาก็ ถือว่าไม่ดีนะ เราไปเปิดกาชาธรรมดาลองดูสักทีนะ เพราะเราไม่เคยเปิดกันมานานเหมือนกันนะเนี่ย ได้พิมพ์เขียวมาวิสูตรก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวเราไปที่กาชาหลักกันเลยดีกว่านะ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในกาชาหลักของเราแล้วนะ ก็จะเป็น 4ดาวก่อกวน Moon Gundam นะ ตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะก็คือเพชรผมมีอยู่ 80 เม็ดเนี่ย ผมก็คงจะสุ่มในแบบ 1 ครั้ง 10 เพชรนะ จะลองกดเลยดูนะ ว่ามันจะได้ดีหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้สุ่มแบบ 10 เพชรมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ตัวแรกไม่รู้อะไรนะ แต่มีลุ้นนะ โอ้โห เป็นแบบ1ดาว ก็ถือว่าเปิดมาคราวแรกได้เป็นตัว แกบัดดี้เบอร์ต้าก็ไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวผมลองดู อีกสักหนึ่งทีนะ โดยไม่กดออกนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ได้เป็นแบบ2ดาวนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะ เป็นตัวเอจิสกันดั้ม เดี๋ยวผมจะไปสุ่มกาชาอีก กาชาหนึ่งดีกว่านะ เป็นแบบ step up ลองดูซิว่าจะดีไหมนะ อันนี้ก็จะเป็น step ที่1นะ จะมีของแถมเป็น เหรียญ 5,000 เหรียญนะ เราจะลองกดดูสักทีนะว่าจะได้ดีหรือเปล่านะ อ๋อได้แบบ2ดาวนะ ก็ไม่ค่อยดีมากนะ เป็นตัวโชกเกี้ยว ได้เหรียญมา 5,000 เหรียญนะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ เหรียญ 5,000 เหรียญเนี่ย ก็ถือว่าสูสีกันนะเนี่ยว่ากาชาไหนดีกว่ากัน ยังตัดสินใจไม่ได้แต่ผมจะสุ่มกาชานี้นะ Moon Gundam 4ดาวเนี่ย ผมจะลองสุ่มในหน้าที่เขาใช้ skill นะ แบบเช่นเคยนะ เพราะว่าคราวที่แล้ว ลืมกดแบบใช้ skill นะ ไอ้20 เม็ดแรกของเราเนี่ย เราจะกดใช้ ที่ท่าไม้ตายของเขานะ จะเป็นไซโคเพต โจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะ เราจะกดหน้าเนี้ยนะ อ๋อจะเป็นแบบ2ดาว ก็ถือว่า กลางๆนะ แต่ผมจะสุ่มอีกสักทีนึงแล้วกันนะ ได้เป็นแบบ3ดาวนะ เป็นกันดั้มเฮฟวี่อาร์มนะ ตอนนี้ก็ต้องชั่งใจผมนะ ตอนนี้ผมเหลือเพชรอยู่ 30 เม็ด ว่าจะกดกาชานี้ก็จะเป็น step ที่2 3 ครั้งต่อเนื่อง หรือจะกดกาชานี้ก็จะเป็น Moon Gundam ก่อกวน แต่อันนี้จะเป็นตัว limited นะ เขาเขียนว่าเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ส่วน step up จะเป็น step ที่2 จะได้รับ4ดาวขึ้นไป ผมมองว่าตัว Moon Gundam น่าจะยังดีกว่านะ แล้วกาชาเนี่ยที่ผมกดไปครั้งแรกเนี่ย 10 เม็ดก็ได้ไม่ค่อยจะดีนะ งั้นผมเลือกกาชา Moon Gundam ที่เหลือ 30 เม็ดเลยนะ ว่าจะได้ไหม จริงๆผมก็มากดให้ดูเฉยๆนะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเอาตัวใหม่มากมายนะ เพราะว่า แต่จริงๆช่องผมไม่ได้ตัวใหม่มานานมากแล้วนะ เนี่ยก็ไม่ได้เลยนะ ยิ่งตัว limited เนี่ยผมไม่ได้มานานมากแล้วนะ ตอนนี้เราก็เหลือเพชรอยู่ 20 เม็ดสุดท้ายแล้วนะ ลองกดหน้าแปลกๆดูกันนี้ <laughs> ลองกดหน้าที่เป็นข้อมูลของเขาได้ไหมลองดูสิ เดี๋ยวผมลองกด หน้านี้จะกดไม่ได้นะ ถ้ากดหน้านี้จะไม่ได้นะ กดหน้าแรกเลยแล้วกันเอา โอ้โห ได้ไปแบบ2ดาว แล้วเราก็เหลือเพชร10 เม็ดสุดท้ายแล้วนะ ก็ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ตัว ของ Moon Gundam นะ แล้วสเต็ปอัพผมก็กดไม่ได้แล้วแหละ ก็จะกดหน้านี้ส่งท้ายไปเลยนะ ก็สุดท้ายผมก็อยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มกาชาครั้งนี้นะ หลังจากที่ผมสุ่มไปแล้วไม่น่าจะได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ตัวสุดท้ายของเราก็จะเป็นตัวของเลโอกันดั้มนะ สุดท้ายก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับเกมราย Gundam Wars ก็สามารถติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับ พบกันได้ใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ